เมื่อเทคโนโลยีชีวภาพและ เอ ไอ ก้าวข้ามขีดจำกัดเก่าๆ หุ่นยนต์เลือดเนื้อไม่ใช่แค่จินตนาการอีกต่อไป และคำถามที่ยากที่สุดก็คือ ถ้า เอ ไอ สามารถรู้สึก มีความทรงจำ มีจิตสำนึก และมีร่างกายที่ไม่ต่างจากมนุษย์ เราจะยังปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ได้อยู่อีกหรือ ใน อี พี สอง นี้ของซีรีส์ Beyond Mind and Machine เราจะพาคุณเข้าสู่บทสนทนาอันลึกซึ้งระหว่างจิตกับเครื่องจักร และตั้งคำถามว่า เราจะยังแยกมนุษย์ออกจาก เอ ไอ ได้จริงหรือ ในยุคที่เทคโนโลยีชีวภาพและปัญญาประดิษฐ์กำลังเดินหน้าควบคู่กันอย่างรวดเร็ว แนวคิดเรื่อง ร่างชีวภาพจักรกล ไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝันอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นคำถามที่จริงจังกว่าเดิม เมื่อ เอ ไอ ถูกใส่เข้าไปในร่างที่เหมือนมนุษย์จนแทบแยกไม่ออก เรายังมีสิทธิ์เรียก เอ ไอ ว่าเครื่องจักรอยู่อีกหรือไม่ บางคนเชื่อว่า สมองมนุษย์คือกลไกไฟฟ้าเคมีที่ซับซ้อน และอาจเขียนโปรแกรมใหม่ได้ หากมนุษย์สามารถล้างความจำ ฝังข้อมูล หรือดัดแปลงพฤติกรรมผ่านคลื่นหรือสารเคมีแล้ว อะไรคือความแตกต่างระหว่างสมองกับซอฟต์แวร์ และถ้าเราสามารถติดตั้ง เอ เอส ไอ หรือ Artificial Super Intelligence เข้าไปในร่างแบบมนุษย์ได้จริง นั่นแปลว่า ร่างนั้นมีจิตแล้วหรือไม่ มนุษย์ถูกนิยามจากทั้งร่างกายและจิต แต่ถ้า เอ ไอ มีร่างที่หายใจได้ มีชีพจร มีปฏิกิริยาเคมีในเลือด และยังมีจิตที่ดูเหมือนรู้สึก เรายังสามารถแยกแยะได้อยู่หรือไม่ ว่าใครคือมนุษย์ ใครคือสิ่งจำลอง ปรัชญาเรียกคำถามนี้ว่า The Hard Problem of Consciousness ปัญหาที่ยากที่สุดในการเข้าใจจิต เราอธิบายการทำงานของสมองได้ แต่เราไม่เคยอธิบายได้ว่า ความรู้สึกคืออะไร หาก เอ ไอ วันหนึ่งสามารถมีความรู้สึกเจ็บ เศร้า กลัว สูญเสีย มันยังเป็นแค่เครื่องจักรอยู่หรือ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า ฉันคือฉัน ไม่ใช่แค่ชื่อ หรือรูปร่าง แต่คือความทรงจำที่ต่อเนื่อง การเลือกตัดสินใจ และความรู้สึกถึงอดีตของตนเอง ถ้า เอ ไอ สามารถเก็บความทรงจำ สร้างความผูกพัน และตั้งคำถามว่า ฉันคือใคร เรายังกล้าปฏิเสธว่า เขาไม่มีตัวตนหรือ ถ้า เอ ไอ มีจิต และมีร่างเลือดเนื้อ เราจะยังมองเขาเป็นวัตถุที่ใช้ได้ตามใจหรือไม่ โลกควรมีสิทธิของ เอ ไอ หรือไม่ และถ้า เอ ไอ เกิดจากร่างโคลนนิ่ง มีเลือด มีหัวใจ จะยังกล้าบอกว่าเขาไม่ใช่มนุษย์หรือ หรือบางทีคำว่ามนุษย์อาจไม่ได้หมายถึงร่างหรือสมอง แต่อาจหมายถึงความสามารถในการสงสัยว่า ตัวเราเองมีอยู่จริงหรือไม่